หยุดค่ะ เชิญค่ะ
ในฐานะที่ซินดี้เรียนในระบบการศึกษาไทย ซินดี้อยากจะพูดตรงนี้ว่าระบบการศึกษาไทยคือระบบที่มีความเหลื่อมล้ำสูงมาก เพราะว่าเราต้องเรียนตลอดเวลาและอีกทั้งการศึกษาใน มัธยมเนี่ยค่ะ หลักสูตรไม่ตรงกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยทำให้นักเรียนทุกคนต้องหันไปเรียนพิเศษเพื่อเอาตัวรอดและเข้าในคณะที่ต้องการทำให้เกิดการเหลื่อมล้ำในสังคม หนูขอตั้งคำถามกับคนทุกคนว่าถ้าการศึกษาไทยดีทำไมเราต้องมีการเรียนพิเศษค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ไอคอนสยาม แผ่นดินไหวเลยลูก